สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thanawadee สองแปดเก้า Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูจะดูเป็นราศีหรือลัคนาราศีก็ได้ อาจารย์ดูแบบไทย ใต้คลิปมีให้เช็ค ในทุกๆคลิปของอาจารย์ดูทุกเพศแทนเพศเอาเอง ส่วนการดูดวงส่วนตัวรายละเอียดอยู่ใต้คลิปแล้วอ่านให้เข้าใจก่อนนะคะ พร้อมสะดวกค่อยนัดค่อยทักนะ อาจารย์เป็น ดูดวงวันต่อวันนะคะ ถ้าคิวหมดเวลาหมดก็วันรุ่งขึ้น นะคะ เอาที่พร้อมจริงๆ ค่อยนัดนะ ที่คุณพร้อม สะดวกจริงๆนะคะ อ่ะทีนี้เราจะมาดูคำทำนายกันนะคะ เป็นดวงความรักของเดือนธันวาคมนะ เดี๋ยวเราจะมาดูความรักความสัมพันธ์ของคุณหน่อยนะ เดือนนี้จะเป็นอย่างไร ขอดูที่ตัวคุณก่อนละกันนะคะ ชาวธาตุไฟคุณเข้าสู่โหมดธรรมะ ชนะมารแล้วตอนนี้เนื่องจากว่า ดวงชะตาของคุณน่ะนะคะ ถ้าที่ผ่านมาเนี่ยมันมีความเงียบหาย หรือรอความชัดเจน หรือรอการตกลงอะไรก็ตาม หรือได้จบ อะไรบางอย่างไป กับใครบางคน ดวง ของคุณกำลังเปิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เอ่อ คุณได้อธิษฐานขอพรไหว้ หรืออธิษฐานจิตในทางที่ถูกที่ควรคุณจะได้พบเจอเนื้อคู่ที่เป็นคู่เกื้อหนุนคุณจริงๆในเดือนนี้ เริ่มต้นรู้จักพูดคุยนะคะ เอ่อ เป็นไปได้ว่า ผลบุญ ความดีที่คุณได้กระทำมาตลอดที่มันไม่เห็นผลสักทีจะมาเห็นผลในเดือนนี้ หรือถ้า คุณไม่มีใคร คุณจะได้เจอคนที่เป็นเนื้อคู่ที่รู้สึกคุ้นตาถูกถูกโฉลกคุ้นเคย อย่างรวดเร็ว รู้สึกมองแล้วใช่เคมีตรงกัน หรือถ้าคุณมีคนที่คุณสนใจอยู่แล้ว คุยรู้จักเพิ่งเริ่มรู้จัก ดวงความรักจะเปิดมากขึ้น หรือถ้าคุณนะคะมีประเด็นกับใครมาก่อน นะคะ ก็เป็นไปได้ว่า อาจจะจบคนเก่าเพื่อเริ่มต้นกับคนใหม่คนนี้ นะคะ มีโอกาสมีข่าวดีนะ เดี๋ยวอาจารย์ขอดูซิว่าคุณควรทำยังไงกับความรักครั้งนี้ดี คุณจะได้รับความสำเร็จความชัดเจน นะคะ ในความสัมพันธ์นี้ ทีนี้ว่าความสัมพันธ์นี้จะพัฒนารวดเร็ว โดยเฉพาะถ้าเป็นคนในสายงาน สายธุรกิจ สายเรียนเดียวกัน ในสังคมเดียวกัน หรือได้เดินทางมาเจอกันด้วยภารกิจหน้าที่การงาน ไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศต่างถิ่นแดนไกล คนทางไกล คนมีระยะทาง คนที่มีอาชีพ ใบเซอร์ ใบประกอบวิชาชีพเฉพาะทาง ยกตัวอย่างอาชีพหลักๆที่เราเห็นพวกวิศวกร นักบิน คนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับยานยนต์รถยนต์การเดินทาง ทหารตำรวจสถาปนิก หมอหรือผู้รู้นะคะ ที่ต้องพบปะผู้คน หรือคนที่จะต้องแบบว่าเป็นอาชีพเฉพาะจริงๆที่มีใบประกอบวิชาชีพเฉพาะนะคะ ที่ดูแล้วแล้วมันแตกต่างไม่ใช่พนักงานทั่วไปอะไรพวกเนี้ยนะคะมีโอกาสมาที่ที่จะได้พัฒนางาน งานภารกิจการเรียนระยะทางทางไกล จะนำพามาพอได้พบได้เจอได้รู้จักความสัมพันธ์จะรวดเร็วนะคะทีนี้เรามาดูกันดีกว่าเขาหรือเธอคนนี้ คือผู้ใดกัน มีโอกาสเป็นชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมเกิดธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน และธาตุลมมิถุนตุลกุมเด่นกุมนะคะคนกุมก็จะเกิดประมาณช่วงเดือนกุมภาหรือมีนาคาบเกี่ยวนะคะ คนคนนี้เป็นคนเด่นดังเป็นคนเก่ง เป็นคนน่ารักเป็นที่รักของเพื่อนฝูง นะคะหรือเป็นคนที่แบบว่า ใครอยู่ด้วยแล้วสบายใจและมีโอกาสที่จะเป็นคนกลางนำพามาให้รู้จักคุณ หรือคนกลางของคุณไปรู้พาไปรู้จักเขาก็ได้นะคะคนคนนี้เคยอกหักผิดหวังเสียใจมาก่อนเป็นคนจิตใจดีเป็นคนจริงใจเป็นคนเรียบง่ายนะคะเป็นคนที่เข้ากันได้กับทุกคน นะเป็นคนพูดจาดีนะคะมีน้ำใจกินง่ายอยู่ง่ายเรียบง่ายเป็นคนเด่นดังก็ได้คือเมื่อเทียบกับโปรไฟล์ของเขาโปรไฟล์ดูเด่นดังดูมีแต่คนเข้าหาดูมีชื่อเสียงเหมือนดาราเหมือนซุปตาเหมือนอินฟลูเอนเซอร์หรือเป็น คนที่เด่นดังในแวดวงธุรกิจการงานอาชีพนั้นๆนะคะเป็นซุปตาในแวดวงนั้นเนี่ย มันจะสวนทางเพราะเขาเป็นคนเรียบง่าย ไม่ได้มีอะไรหวือหวาหรือหรือยกตัวเองเลยเพียงแต่ว่าล่าสุด เขาผิดหวังอกหักเสียใจโดนหลอก หรือ จบความรักที่มันไม่ดีมา อาชีพที่เกี่ยวข้องอาจจะเป็นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับความงาม งานบันเทิงงานอีเวนต์ งานพบปะผู้คนงาน ร้านอาหารร้านความสุข entertainment ต่างๆหรือแม้กระทั่งอ่า ความงามในที่นี้อาจจะเป็นธุรกิจเวชสำอาง product นะหรือเป็นคุณหมอผ่าตัดศัลยแพทย์หรือเป็นคุณหมอ emergency ที่ตกแต่ง อุบัติเหตุนะคะที่เป็นแผลเป็นอะไรพวกนี้ก็ได้หมอหมอที่ใช้มีดใช้ของมีคมต่างๆนะคะ อ่ะเขาจะ take action อะไรกับคุณไหมนะคะ คุณคือคนที่เขารอคอยมาเนิ่นนาน เขารู้สึกว่าคุณใช่เมื่อเขาได้พบได้เจอคุณมันทำให้เขามีความสตัน มีความมีความได้หยุดคิดนะคะ เขาอาจจะคิดว่ามันนานแค่ไหนแล้วที่เขา ที่เขาผิดหวังเสียใจในอดีตที่ผ่านมา แล้วก็มีความเข็ดหลาบ เป็นคนโสด คนม่ายที่มีคุณภาพดีอยู่พักหนึ่งนะคะ กลัวผิดหวังกลัวโดนหลอกอีก แต่พอมาเจอคุณเนี่ย มันทำให้ความรู้สึก มัน มันมีทั้ง มันมีทั้งความ ความรู้สึกมั่นคงในใจกับความรู้สึกที่หวาดกลัว กลัวจะเป็นแบบเดิม กลัวจะเป็นเหมือนที่ผ่านมา กลัวคุณจะไม่เข้าใจเขา กลัวคุณจะไม่ เอ่อ ไม่แมทช์กับเขา หรือไม่ได้ยอมรับอุปนิสัยตัวตนที่เขาเป็นจริงๆในเนื้อแท้ ซึ่งคนคนนี้มีโอกาสเป็นคนต่างประเทศต่างถิ่นแดนไกล ตำแหน่งสูง มีวุฒิภาวะเป็นผู้นำสูง มั่นใจในตัวเอง อาจจะมีอีโก้ มีการยึดติดยึดมั่น มีคำตอบในตัวเอง มีโอกาสเป็นชาวราศีเมษหรือลัคนาราศีเมษได้ เกิดเดือนเมษาพฤษภาคาบเกี่ยวประมาณนี้นะคะ คือเขาอะรู้ตัวเองว่าเขาเป็นคนมีจุดยืนที่แบบยากที่ใครจะเปลี่ยนใจหรือเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่คุณน่ะทำให้เขารู้สึก รู้สึกเป็นกังวลกับเรื่องนี้ เพราะอะไร เพราะเขารู้สึกพิเศษกับคุณ แต่ถ้าเขาไม่ได้รู้สึกพิเศษ เขาก็จะไม่เป็นกังวลว่าเออจะแมทกันไหม จะเข้ากันไหมนะคะ เป็นความกังวลนะคะ หรือถ้าอยู่ไกล ระยะทางห่างไกลเวลาไม่ตรงกันเนี่ย มันก็ทำให้เขาเหงา เศร้า คิดถึง เอ่อ คิดไปอนาคตแล้วว่าถ้าอยู่ไกลกันแล้วเจอกันยาก แล้วเวลาไม่ตรงล่ะ มันจะเป็นยังไง แต่เขาอาจจะไม่ได้แสดงออก แต่มันเป็นที่เขาเก็บความคิด เก็บอาการไว้อย่างแยบยลมาก ขอดูความในใจหน่อย เมื่อได้พบรู้จักคุณ ได้เห็นคุณ ได้พูดกับคุณ เขาไปส่องดูคุณนะ เขาส่อง ทีนี้เนี่ย การส่องของเขาเนี่ยนะคะ มันส่องไปอึดอัดไปมีความกังวล เป็นไปได้หรือเปล่าว่าเขาไปส่องแล้วเขาเห็น เห็นคุณใช้ชีวิตแบบยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณเป็น เอ่อ single mom single dad หรือมีคนเข้าหา หรือคุณยังต้องดิวกับสามีเก่าภรรยาเก่าแฟนเก่า หรืออะไรก็ตามที่มัน มันมีในเรื่องของบุคคลที่สาม มันทำให้เขามีความกลัว ความกังวลเพิ่มเข้าไปอีก จากเดิมที่ก็คิดมากอยู่แล้วนะ ก็คิดเข้าไปอีก บางทีมันอาจจะไม่ได้ยุ่งยากขนาดนั้น แต่เขามีความกังวล มีความกลัว และพยายามต่อต้าน ต่อต้านใจตัวเอง ต่อต้านความรู้สึกนะคะ บล็อก ปิดกั้น ไม่มีใครทำอะไรให้ทำตัวเอง ก็คือว่าพยายามปิดกั้น พยายามไม่คิดถึงคุณ ไม่ ไม่ปล่อยให้ใจไปรักคุณมากกว่านี้ พยายามปิดกั้น พยายาม อ่า เหมือนหลีกเลี่ยงทุกทาง หรืออีกกรณีก็คือพยายามไม่ไปส่อง เพราะส่องแล้วรู้สึกคิดมากนะคะ ประมาณนั้น ความในใจคือเขามีความกลัวกังวลนะ ขอดูในเรื่องของความดีความเกื้อหนุน ถ้าได้พบเจอกัน คุณมีความเป็นเนื้อคู่ค่ะ มีความเป็นเนื้อคู่และเป็นคู่ที่แตกต่างแต่ลงตัว มีความรัก มีรักแท้ให้แก่กัน คนคนนี้รักใครรักจริงนะคะ ถ้าหากว่ามีอุปสรรคมีปัญหาในเรื่องของความรักในการงาน เข้ามามีบทบาทหรือเข้ามาเป็นอุปสรรค เขาจะเลือกคุณ เขาจะเลือกเชื่อใจตัวเอง เขาจะเลือกคุณ เขาจะไม่เลือกคนอื่น อันนี้คือสิ่งที่เขากลัวเพราะอะไร เพราะเขารักใครแล้วเขารักจริงเราให้หมดใจ เขาก็เลยรู้ตัวเองว่าเดี๋ยวตัวเองจะเยอะไป ตัวเองจะทุ่มเทเกินไปแล้วผิดหวัง ถ้าถามว่าเขามีใจให้คุณไหมมี คุณกับเขาเป็นเนื้อคู่ ไม่ว่าจะมีอุปสรรคปัญหาอะไรก็ตาม ถ้าคบกันจริงๆสามารถฟันฝ่าและเป็นรักแท้ของกันได้นะคะ ปัญหาเนี่ยช่วยกันแก้ได้ หรือบางทีทำงานแล้วมาปรึกษากันเรื่องปัญหาในที่ทำงานของกันและกัน หรืออะไรก็ตามเนี่ยก็จะช่วยกันแนะแนวทางกันได้ ช่วยกันแก้ปัญหาได้นะ ขออาจารย์ขอดูซิว่าบุคคลที่สามครอบครัว หรือสังคมมีบทบาทอะไร อาจารย์ว่าถ้าเป็นบุคคลอื่น ครอบครัวญาติพี่น้องเพื่อนฝูงสังคมที่มาคาดหวังอะไรอ่ะ ไม่มีเลย ไม่มีเลยนะคะ เพราะคนคนนี้เป็นคนชัดเจนในจุดยืน แตกเป็นแตกหักเป็นหัก อย่ามาล้ำเส้น แต่ถ้าหากว่าคุณคนนี้เขาหรือเธอคนนี้ถ้ามีลูก มีลูกที่ติดมา ไม่ว่าจะอยู่กับเขา หรือไม่ได้อยู่ อาจจะมีลูกหนึ่งคนนะคะ อะไรก็ตาม เขาจะแคร์ลูก แต่ไม่ได้หมายความว่าเอาลูกมาชี้เป็นชี้ตายว่าจะไม่คบหรือจะยังไงกับคุณไม่ใช่ แต่เขาจะให้เขาจะแคร์ลูกก่อนว่าลูกโอเคไหม ลูก happy ไหมนะคะ เท่านั้นเองเขาอยากให้ลูกเขามีความสุข และเขาก็อยากให้คุณมีความสุขด้วย เพราะใจจริงอ่ะ เมื่อได้พบได้เจอคุณเขาก็อยากเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ แล้วเขาก็อยากให้ลูกเขามีความสุข กับการที่เขาได้เลือกคุณด้วย เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าสังคมบุคคลที่สามมือที่สามไม่มีค่ะ มีแต่ว่าถ้าเขามีลูก แต่ถ้าเขาไม่มีลูก ถ้าไม่มีลูกนะคะ ไม่มีลูกติด ยกตัวอย่างเช่นเลิกลาหย่าร้างมาโสดมาไม่มา เขาก็พร้อมจะเริ่มใหม่กับคุณได้เลย หรืออยากมีลูกกับคุณ หรืออยากเลี้ยงหลานกับคุณนะคะ คนคนนี้มีโอกาสเป็นคนที่เกิดวันอาทิตย์วันอังคารได้ หรือเป็นคนที่เกิดปีมะเมียได้ อาจารย์ขอดูซิว่าแล้ว ตลอดเดือนนี้ความคืบหน้าความสัมพันธ์ได้เริ่มต้นค่ะ มีข่าวดีเริ่มต้น ไม่ว่าจะมีบททดสอบเรื่องอะไรก็ตามที่มีความแตกต่างกันทุกอย่าง จะเด็ดขาดอยู่ในนี้ เขาเด็ดขาด ถ้าเขาได้รักแล้วได้เลือกแล้ว เขาชัดเจนค่ะ แล้วเขาเลือกคนเดียวด้วย เขาไม่ได้เผื่อเลือก คุณไม่ใช่ตัวเลือก แต่เขาเลือกที่จะรักคุณ และมีความคาดหวังที่จะใช้ชีวิตด้วยกัน ยิ่งถ้าเขามีลูก เขายิ่ง ยิ่งตระหนักหรือตื่นรู้มากขึ้นนะคะ แต่ที่แน่ๆแหละนะคะ เขา เขามีใจให้คุณแน่นอนนะคะ เรามาดูคุณดีกว่านะคะ คุณควรทำยังไง ถ้าเมื่อได้พบได้เจอได้พูดคุย ตัวคุณเองอ่ะเป็นคนเก่งคนแกร่งนะคะ แต่ถ้าคุณรักใคร คุณก็ยอมให้ได้หมด แต่สิ่งหนึ่งที่คุณไม่ต้องการก็คือปัญหาในเรื่องบุคคลที่สาม ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานเขา บ้านเขา ญาติเขา เพื่อนเขา อะไรเขาก็ไม่รู้แหละนะคะ คุณไม่ต้องการสิ่งเหล่านี้ คุณไม่โอเค คุณน่ะพร้อมที่จะรักใครสักคนหนึ่ง ไม่ว่าคุณจะเคยเข้มแข็งแข็งแกร่งขนาดไหนก็ตาม คุณพร้อมที่จะลดทอนความสตรองนั้น เพื่อรักษาคนคนนั้นไว้ เพียงแต่ว่าตัวเขาอะค่ะ อย่าเอาบุคคลที่สามเข้ามาวุ่นวายหรือสร้างปัญหา หรือการคบหาระหว่างคุณกับเขาก็จะต้องไม่กระทบต่อการทำงานที่คุณรัก ต้องไม่เป็นปัญหาของกันและกัน ไฟในไม่นำออก ไฟนอกไม่นำเข้านะคะ คุณพร้อมที่จะรัก พร้อมที่จะเริ่ม คุณต้องการคนที่มีความเป็นผู้นำเหมือนคุณ ชัดเจนเหมือนคุณ ซื่อตรงเหมือนคุณ พร้อมที่จะรักที่จะให้แล้วไปต่อด้วยกันเหมือนคุณ แล้วทีนี้ถ้าถามว่าเอาแล้วผู้นำกับผู้นำมาอยู่ด้วยกันใครจะนำใคร คนที่เขาเป็นผู้นำจริงๆนะคะ เขาจะรู้ว่าตอนไหนควรนำ ตอนไหนควรตาม หรือควรเดินเคียงข้างกัน มันไม่ใช่ปัญหา แต่ในท้ายที่สุดมันจะเข้ากันได้ดี คุณมี energy ของความเป็นเนื้อคู่ แต่ถามว่าให้ระวังปัญหาเรื่องงานนิดนึง บางทีการที่คุณทำงานยุ่ง หรือมัวแต่ไปแก้ปัญหาเรื่องงาน คุณอาจจะไม่ได้โฟกัสตรงนี้ แล้วพลาดตรงนี้ไป อันนี้เป็นแค่จุดนิดหน่อยนะคะ ขอดูซิว่าในท้ายที่สุดคุณจะเป็นยังไงกับเขานะคะ ได้เริ่มต้นได้พูดคุยได้รู้จักนะคะ ได้ ได้เรียนรู้กัน ได้คุยกันเรื่อยๆนะคะ อาจจะคุยกันเรื่องงานก่อน เรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องทั่วไป และเป็นคนที่ตอบแชทไวกันด้วยนะ ทั้งสองคน ไม่มีใครช้า ก็คือตอบในเวลาที่เหมาะสมไม่ต้องรอนานนะคะ จะได้เป็นแฟนกัน เป็นแฟนด้วย เป็นเพื่อนด้วย เป็นพี่ เป็นน้องด้วย เป็นทุกอย่าง เป็นหุ้นส่วนธุรกิจการงาน มาส่งเสริมด้วยนะคะ มาส่งเสริมกันและกัน แล้วคนในที่ทำงานคนรู้จักก็เชียร์ เพราะคุณทั้งคู่เหมาะสมคู่ควรแก่กัน เหมือนกิ่งทองใบหยกนะคะ มีแต่คนเชียร์ให้แต่งงานเชียร์ให้เป็นแฟน แล้วก็ที่สำคัญน่ะ เท่าที่เห็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงเนี่ย งานการเรียนภารกิจนำพามาให้เจอ ไม่จำเป็นต้องทำงานที่เดียวกันนะคะ อาจจะเป็น งานคนละอย่างก็ได้ หรืองานสายงานเดียวกันแต่คนละที่ก็ได้ คนละองค์กร นะคะ คนละคนละแบบได้หมดแต่งานจะพามา เอ่อ หรือสังคมหรือคนจะพามานะคะ ทีนี้อาจารย์ขอดู ไพ่ Oracle หน่อยเบื้องบนอยากจะบอกอะไรคุณนะคะ ชาวธาตุไฟดวงดีดวงคู่เปิดแล้วนะคะ ถ้าที่ผ่านมาไม่ใช่ที่แยกย้ายกันไปเนี่ย ก็อาจจะต้องปล่อยให้เป็นเป็นเรื่องของโชคชะตาเนาะ เนี่ยค่ะไพ่บอกให้คุณอ่อนโยนเมตตา ใจดีนะคะ คือเดิมคุณก็เป็นผู้ให้อยู่แล้วแหละ แต่ทีนี้ว่า อื่นใดก็ตาม ถ้าตอนนี้ยังเป็นแฟนกันไม่ได้ คุณยังไม่ชัวร์ไม่มั่นใจ คุณเป็นมิตรเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันก่อนได้นะคะ ไม่ใช่ปัญหา นะคะ เนี่ยค่ะ ปล่อยสบายๆ ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ที่ผ่านมาต้องยอมรับว่า คุณสูญเสียความเป็นตัวเอง ในด้านการเป็นผู้นำ ถ้าที่ผ่านมาคุณเป็นนักสู้แข็งแกร่งสตรอง ในอดีตคุณยอม ยอมให้คนคนนั้นยอมฝืนยอมอะไรก็ตาม คุณสูญเสียความเป็นตัวเอง แต่นับจากนี้ไปคุณจะเป็นตัวของตัวเอง คุณจะได้เจอคนที่รักคุณที่เป็นคุณจริงๆ คุณจะรู้สึกสบายใจ รู้สึกเป็นธรรมชาติ รู้สึกเคมีตรงกัน นะคะ แล้วคุณจะรู้มีความรู้สึกว่า ทั้งคู่มีความเป็นผู้รับและผู้ให้อย่างเหมาะสมและเท่าเทียมกันนะคะ คุณหมั่นทำบุญด้วยเนาะการบริจาคทานต่างๆ หรือถ้าคุณไปไหว้องค์พ่อพิฆเนศนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือคุณมีโอกาสสมหวัง เพราะในเดือนนี้ดวงชะตาคู่คุณเปิดแล้วคุณจะได้คู่ ที่เป็นคนที่เกื้อหนุน เกื้อกูล ในความเป็นไปในการงานด้วยนะคะ ไม่ต้องคาดหวังว่าจะต้องเกื้อกูลขนาดไหน แต่ให้ให้มองทุกอย่างในความเป็นจริง ให้เมตตาต่อกันนะคะ แต่คุณจะได้เจอคนดีแน่ๆ บุญกุศลกำลังทำงานแล้ว ผลบุญผลบารมีกำลังก่อเกิดแล้ว ถ้าที่ผ่านมา จะได้ก็ไม่ได้ เหมือนจะดีก็แยกย้าย ต่อไปเนี้ยจะเริ่มต้นดวงคู่เปิดแล้วนะคะ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณกับเขาก็จะมีเลขสิบ เลขสิบหก เลขสิบ อีกครั้งหนึ่ง และเลขยี่สิบสี่นะคะ โอเคนะคะ ถ้าฟังแล้วชอบใช่เป็นประโยชน์นำไปปรับใช้ได้ ฝากกดติดตาม Subscribe และแชร์กดกระดิ่งมาคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังหน่อยว่าเป็นอย่างไรนะคะ ส่วนท่านใดกดกระดิ่งกดติดตามกดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กันเสมอมา ขอบคุณหลายๆท่านนะคะ บริจาคผ่านปุ่มขอบคุณปุ่ม Super Thanks นะคะ หรือจะใจดีกับอาจารย์ก็ปุ่มขอบคุณปุ่ม Super Thanks นั่นแหละก็ได้เช่นกันนะคะ ถ้าจะดูดวงส่วนตัวให้อาจารย์สื่อจิตผ่านไพ่โดยละเอียดนะคะ ก็รายละเอียดใต้คลิปเนาะ อาจารย์ดูวันต่อวันไม่ต้องทักไกลหลายวัน เอาวันที่พร้อมที่สะดวกนะคะ ถ้าคิววันนี้ครบก็ไปวันพรุ่งนี้เท่านั้นเองนะคะ ขออวยพรทุกท่านสมหวังในรักแท้ที่ดีงามในคู่แท้ที่ดีงามในเร็ววันหากแม้ว่าปรารถนาประกอบกิจการงาน อันดีอันชอบอันใดขอบังเกิดความสุขสำเร็จเป็นอัศจรรย์ใจตั้งแต่วินาทีนี้เดี๋ยวนี้เป็นต้นไป ขอให้มีความสุขสมหวังร่ำรวยรักปังทุกท่านค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ